สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไปวันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่าคนที่สาระแนกับชีวิตของคุณน่ะตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆให้มีสมาธิหลับตาแล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้นพอลืมตาขึ้นมาให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไปก่อนเมื่อเลือกได้แล้วเราค่อยกดเล่นต่อนะเลือกกันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะคิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะขออนุญาตเก็บแล้วเราจะไปฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่1กันก่อน เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าคนที่สาระแนกับชีวิตของเพื่อนๆของเราเนี่ย ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นคนที่หัวดื้อหัวรั้นทิฐิอีโก้แล้วก็แบบหยิ่งยโสอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดถามว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงนะจะบอกว่าเขาพูดจากับใครไม่ค่อยดีเลยแล้วเขาก็ อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องระแวงระวัง อาจจะเป็นดาบนั้นคืนสนองก็ได้ ด้วยการที่เขา ชอบออกคำสั่งว่าคนนู้นคนนี้หรือเปล่า ตอนนี้เขาต้องคิดตัดสินใจเองปัญหาเขาต้องคิดตัดสินใจเอง เพราะว่าคู่ครองคนรักเขานี่ก็เจ้าชู้ใช่เล่น ก็ไปอ่อยไปเฟิดคนนู้นคนนี้ แล้วก็มีปัญหามีปากเสียงกันโดนตะคอกกลับ ปัญหาอุปสรรคเยอะ เขาเรียกร้องเงินจากคู่ครองคนรักของเขาหรือว่าคนที่เขา ใช้ชีวิตอยู่ด้วยตอนนี้เขาเรียก ร้องเงินทองอยากได้เงินทอง แล้วก็คอยส่องสืบตามจนคนของเขารำคาญแล้วก็โอ๊ยหันมาตวาดตะคอกก็ได้นะแล้วก็ไปดีกว่าน่ารำคาญเขาจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือไม่ก็เขาแยกทางกันอยู่กับคนรักของเขาตอนนี้เขาต้อง มีความอดทนแล้วก็มีการแยกกันอยู่มีการออกห่างกัน เพื่อที่จะรักษาระยะห่างก็ได้นะเขาอาจจะขอเงินก็ได้ แบบว่าขอเงินมากเกินจนคนของเขาไปดีกว่า คนที่เขาสาระแนกับชีวิตของเพื่อนๆของเรานี่เขาเป็นยังไงเดี๋ยวประมาณ 1-3 เดือนเนี้ยดวงเขาจะพลิกล็อก ดวงเขาจะพลิกล็อก ถ้าเกิดดวงเขาดีเขาก็จะกลับตาลปัตรถ้าดวงเขาไม่ดีเขาก็ จะกลับตาลปัตรเหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับ การที่เขาทำอะไรได้อย่างนั้นนะ ตอนนี้เขามีปัญหากับ ที่2เบอร์2หรือ กับคนที่มีเสน่ห์ แรง หรืออาจจะเป็นคนที่หยั่งรู้ฟ้าดินเป็นคนที่ติดต่อสื่อสารกับสิ่งลี้ลับได้ เขาเป็นมีปัญหากัน คือแบบว่าที่สองที่สามมือที่สองที่สามเหมือนกัน หัวอกเดียวกัน ก็ตอนนี้เขาก็ลอบกัดกันเอง มีการว่ากัน เขาจะต้องไปปรึกษากับคนที่มีความคิดความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่คิดตัดสินใจได้แบบเฉียบขาด เป็นคนที่ออกแนวห้าวๆหน่อย แล้วก็มีลูกน้องมีบริวาร ถ้าเกิดเขาไม่ปรึกษานี่มองว่าเขาไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ เขาอยากมีคนนู้นคนนี้มาจีบอะไรอย่างเงี้ย อยากมีตัวเลือกเยอะๆ อยากจะคบนู่นคนนู้นซ่อนคนนี้อะไรอย่างนี้นะ เขาอยากให้คู่ครองคนรักของเขา return กลับมาดูเหมือนว่าคู่ครองคนรักเขาก็รูปร่างโอเคอยู่นะ เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกลับมาพูดคุยก็คือต่างฝ่ายต่างเจ้าชู้แหละ ความรักมีไหม มองเหมือนว่าแค่ผลประโยชน์เงินทอง คนที่สาระแนกับชีวิตของคุณเขาเป็นยังไง เขาก็ต้องอยู่ให้ได้ คือแบบว่าถ้ามีเงินเขาก็อยู่ได้ เขาต้องมีการเดินทางนะ มีการ action อาจจะต้องข้ามน้ำข้ามทะเลหรือไม่ก็มีน้ำฝนตกอะไรในช่วงนี้นะ <laughs> คือเขาต้องไปทำงานภาคสนามก็ได้ คนที่สาระแนกับชีวิตของคุณเขาเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาดีลกับคนที่เจ้าชู้ มากรักหลายใจ อยากที่จะพูดคุยอยากเคลียร์กัน แต่ว่าต่อหน้าก็พูดคุยกันดีๆ แต่ลับหลังก็ทางใครทางมัน เขามีความเครียดวิตกกังวล แล้วก็แบบเมียงมองกันไปเมียงมองกันมากับฝ่ายตรงข้ามคู่อริ รู้สึกว่าเขาจะมีโจทย์เยอะเหมือนกันนะ มีการหลอกลวงหลอกให้รักหลอกให้หลง แต่ว่าคู่ของเขานี่ก็รู้ทัน มันทันกันน่ะ เขาอยากนั่งในตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันโอเค เขาอยากเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เขาอยากเป็นคนที่ฉลาด เขาอยากทำงานเก่ง แต่เขาทำได้ไหม ไม่ได้ เขาทำไม่ได้ เขารู้สึกว่าสิ้นหวังหดหู่กับสิ่งที่เขาคาดหวังไว้อะ อาจจะเป็น เจอเพื่อนๆเข้าไปแล้ว ทำให้เขา ตุยไปเลยก็ได้นะ เหมือนกับเป็น ร่างอะไรวิญญาณเขาอยากจะเฉิดฉาย แต่ว่าได้แต่มอง เขา มีสายตาที่ไม่ค่อยดีแบบว่าสายตาไม่ใช่สายตาสั้นหรือสายตายาวนะ การมองของเขาอะมองแบบ คนที่คิดไม่ดี คนที่สาระแนกับชีวิตของคุณเขาเป็นยังไงก็ทุกสิ่งทุกอย่างจบพัง จากสิ่งอันเป็นที่รัก ไม่จากเป็นก็จากตายมีการสูญเสีย ความรักความสัมพันธ์จบลง แบบว่าไม่อยากให้จบ มีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันไปแล้วก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟโอเค ทีนี้เราจะมาถามให้ว่าแล้วตอนนี้คนที่สาระแนกับชีวิตของคุณเนี่ยนะเขารู้สึกกับคุณยังไง รู้สึกว่าคุณ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเขาชมคุณนะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทางเฉพาะด้านแล้วก็วางแผนนู่นนี่นั่น มีเงินเข้ามาไม่ขาดสายรับจ็อบงานอีเวนต์แล้วก็คุณอยากจะเว้นมันก็ได้นะเอามาให้เขาอย่างนี้ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ มันเป็นสองกรณีนะหนึ่ง มองว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดปฏิภาณไหวพริบดีแล้วก็เข้มแข็งแข็งแกร่งงานยากนี่ต้องคุณเลย หรือบางทีเขาอาจจะโยนงานยากมาให้คุณก็ได้ อีกกรณีหนึ่งเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แข็งนะไม่ยอมลงไม่ยอมอ่อนให้เขาเลย ไม่ยอมที่จะ แบบ ยอมให้เขาบ้างก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกยังไงเขารู้สึกว่าคุณกับเขามีความขัดแย้งกันแล้วก็อยากให้คุณเนี่ยเสียใจ อยากให้คนรอบข้างด้วย ไม่ชอบใจคุณคือเขาไม่ชอบใจคุณเขาก็อยากให้คนอื่นไม่ชอบใจไม่ต้องพูดคุยถ้าเกิดพูดคุยก็ประมาณว่าหาเรื่องคุณไปเลยอะไรอย่างนี้ ก็คนมันคิดไม่ดีนะ แล้วก็ เขารู้สึกกับคุณยังไงเขารู้สึกว่าคุณ ก็ไม่สนใจอะไรเลยนะเขาจะก่อกวนก่อวอดอะไรก็แล้วแต่คุณก็ยังทำ อะไรของคุณแบบ ไม่สนใจอะเรื่องของมุงเลยอะไรประมาณนี้ แล้วเขารู้สึกว่ากรีดการ์ดบ้างไหมแบบว่าแบบ วีนแตกกรีดแตกบ้างไหมเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวะ ไม่เข้าแผนกู เขาก็รอดูอะ รอดู ว่าคุณ จะ แบบพลาดไหมอะไรอย่างเงี้ย เขามีคนให้การช่วยเหลืออยู่นะอย่างที่บอกแหละ คนไม่ดี คิดไม่ดีก็อยากให้คนอื่นไม่ต้องถูกใจคุณอะไรหรือไม่ต้องชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยผ่าน ทีนี้เราจะฟังเราแมนเจอร์ว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ยในด้านของความรักของคุณนะเขาบอกว่า ตอนนี้มีคนเข้ามาจีบก็อยากให้คุณดูพิจารณาให้ดีๆใดๆก็คืออยากให้ save ตัวเองไว้ก่อนเลยนี่อีกแล้ว ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันจบได้ตั้งนานแล้วคุณก็มัวอ้อนวอนภาวนาว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้เจอความรักที่ดีๆแต่ว่าไม่ยอมเปิดเผยกันเลย มีแต่ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นแล้ว เมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่จะเกิดความรักที่คุณแบบรอมานานแล้วนะเมื่อไหร่จะเจอ ถ้ามีการขอโทษขออภัยฮีลใจกันพูดคุยกันก็จะจบสวยแล้วก็ จะเริ่มต้นพัฒนาความรักความสัมพันธ์ของคุณไปได้ไง ก็อย่างที่บอกแหละว่าจะจบด้วยการเป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับพวกคุณสองคนเลย มันไม่ได้เกี่ยวกับใครอ่ะ บางท่านบางรายอาจจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาจีบแล้วก็ยังไม่อยากที่จะพูดคุยก็ได้มันก็เลยทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันเนิ่นนานออกไป กับคนเก่าคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ตีกันอีลงตุงนางไงแต่ถ้าเกิดเราตัดสินใจได้ว่าเราจะเอายังไงคนใหม่หรือคนเก่าอย่างเงี้ยนะตัดจบไปเลย ก็จะเกิดความรักความโรแมนติกความสุขอะไรที่คุณหวังไว้ก็จะได้กระชับแล้วก็จะประสบความสมหวังในเรื่องของความรักเร็วขึ้นนะคะ เราก็ได้แต่อ่านไพ่เป็น guideline นะส่วนการคิดตัดสินใจวิเคราะห์ให้ดีๆเป็นเรื่องของเพื่อนๆค่ะ ทีนี้เราจะมา ฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วอะไรไม่ชอบใจทิ้งไปนะอะไรที่ดีเก็บไป แล้วก็ถ้าท่านใดอยากฟังหัวข้ออะไรเม้นใต้คลิปได้นะคะแต่ขอเป็นแบบว่าดูแบบส่วนรวมได้แล้วเราจะทำหัวข้อให้แล้วถ้าเกิดท่านใดที่กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็จะได้ให้เราทำนายดวงให้ฟรีนะแล้วก็ stream บ่อยอยู่นะช่วงนี้แล้วก็ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยเราขอร้องนะคะกดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่าเพื่อนๆตอนนี้ relax แล้วก็ enjoy กับชีวิตได้แล้วนะแบบว่ามีความสุขกับชีวิตได้เลยบางท่านบางรายมีความเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นก็คือฮีลใจได้แล้วก็มีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่ในตอนนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆสู้ๆค่ะ oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้เพื่อนๆทำตามสัญชาตญาณของคุณนะคะตอนนี้สื่อ sense ของคุณทำงานได้ดีมากเลยทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าอย่ายึดติดอะไรที่มันไม่ดีอดีตผ่านไปแล้วจงเริ่มต้นปฏิบัติแต่สิ่งที่ถูกต้องที่ดีแล้วก็จะประสบความสำเร็จเองแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเราจะต้อง เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีก้าวไปในทางที่ สุขสำเร็จสดใสสมหวังนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมองให้ลึกซึ้งมองสองมุมสองด้านหรือว่ามองรอบๆเลย แล้วก็ฟังเสียงสะท้อน feedback กลับมาด้วยก่อนที่จะคิดตัดสินใจอะไรนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าพรที่คุณขอไว้ท่านสัญญาว่าคุณจะได้ ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไร ถ้าอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะ จะมีราศีพฤษภราศีสิงห์แล้วก็มีพิจิกกรกฎ เมถุนตุลกุม ขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่ 1 ไว้แค่นี้เราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่ 2 กัน ขออนุญาตเก็บค่ะของเพื่อนๆกองที่ 2 เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะ ว่าคนที่มันสาระแนกับชีวิตของเพื่อนๆของเราเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้อ๋อเขาก็ โดน ทรยศหักหลังในความรักความสัมพันธ์ บางท่านบางรายอาจจะเป็น โรคเรื้อรัง หรือว่าบางท่านบางรายต้องเข้าโรงพยาบาลไหม ต้องให้หมอตรวจเช็คสุขภาพเขาจะปล่อยปละละเลย แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวก็หายเองไม่ได้ เขาต้องรักษาแบบจริงจัง ความรักของเขาไม่ค่อยโอเคนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขา โดนกระทำแบบทุกข์ทรมาน ถูกทรยศหักหลังในความรักความสัมพันธ์ หรือว่าร่วมหุ้นร่วมทุนก็โดนหักหลัง แล้วก็ไม่ใช่เจ็บนิดๆนะ เจ็บแบบสุดๆเลย เจ็บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว บางท่านบางรายนี่มีการหลั่งน้ำตา แล้วก็ชีวิตขาดความสุข ค่อนข้างย่ำแย่สาหัสเอาดีไม่ได้เลย สุขภาพเขาต้องระวังอย่างหนัก แล้วก็ช่วงนี้เขาต้องเข้าโรงพยาบาล อาจจะต้องถึงขั้นผ่าตัดหรือไม่ก็เป็นโรคประจำตัวป่วยหนัก ดูเหมือนว่าเขาไปทำร้ายใครมา บางท่านบางรายนี่มีการสูญเสีย บางท่านบางรายเนี่ยถึงขั้นชีวิตคู่ต้อง แยกทางแยกย้าย ถ้าเกิดเป็น แบบแรงๆก็คืออย่าขาดจากกัน แบบตัดขาดจากกันเลย ออกไปจากชีวิตกัน แล้วถ้าเกิดธุรกิจอะไรอย่างนี้นะ อาจจะมีการ ยกเลิกกิจการก็ได้ แบบว่ากิจการเจ๊ง เขามีการสูญเสียแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ อาจจะเป็นอุบัติเหตุความรักอุบัติเหตุนิดหน่อยหรือว่ามันเป็นช่วงเคราะห์ของเขา คนที่สาระแนกับชีวิตของคุณเขาเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้เขาจะต้องแสดงสปิริตหรือไม่ก็ต้องเข้มแข็งอดทน เขาจะต้องโชว์ฝีมือหรือไม่ก็ทำอะไรให้เป็นที่ประจักษ์ในวงการที่เขาอยู่ เขาจะต้องทำอะไรแบบฉลาดฉลาดหน่อย แล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถของเขาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น เรื่องต่างๆมันยุ่งวุ่นวาย เขาต้องคิดให้รอบคอบมันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวสถานการณ์รอบข้างของเขา สถานการณ์ที่เขาเผชิญอยู่บริบทรอบตัวรอบด้านเขาจะต้องจัดการแบบว่าให้เข้าที่เข้ารอยมันไม่เรื่องง่ายเลยมันอาจจะยากแต่ว่าเขาจะต้องใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็ใช้ฝีมือตัวเอง บอกคนอื่นไม่ได้โดยเฉพาะคุณถ้าเกิดคุณรู้คุณอาจจะสมน้ำหน้าเขาคือเขาอาจจะคิดไปเองก็ได้นะว่าเราคิดไม่ดีกับเขาคือเขาคิดไม่ดีกับเราเขาก็คิดว่า คนอื่นรวมถึงคุณด้วยก็คิดไม่ดีกับเขา เขาเป็นอะไรของเขามากไหมเนี่ย เขาคิดว่าเขาเก่งเขาสามารถจัดการบริหารงานที่เขาทำอยู่แล้วเขาก็อยากที่จะข่มก็ได้ข่มคนนู้นคนนี้รวมถึงข่มคุณด้วยถ้าเกิดคุณรู้ว่าเขาจุดอ่อนอะไรอย่างนี้เขา <laughs> อาจจะอายก็ได้นะเขาจะอายไม่อาจหรอกเขาอายเลยแหละ คนที่เขาสาระแนกับชีวิตของคุณเขาเป็นยังไงบ้างบางท่านบางรายอาจจะเป็น คนที่เกิดในตระกูลหรือว่าวงศาคณาญาติที่ เขามีเงินมีทองก็ได้นะฐานะค่อนข้างดีไม่ได้ลำบากแล้วก็ เขา ต้องไปขอความช่วยเหลือกับคุณพ่อคุณแม่ พี่สาว ญาติ ทางญาติที่เป็นผู้หญิงก็ได้ แล้วก็เรามองว่าเขามีปัญหากับ คนที่เป็นที่หนึ่งเบอร์หนึ่ง ของคนที่เขาคบซ้อนเขาอาจจะเป็นที่สองที่สามเบอร์สี่เบอร์ห้าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เขามีการทะเลาะกันมีการไฟท์กัน หรือไม่ก็มีการแบบว่าอยากแสดงตรงแสดงตัวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ยอมไงไม่ยอม ไม่อยากเป็นที่สองที่สามและอยากเป็นที่หนึ่งเบอร์หนึ่งอยากขึ้นมาแทนที่อยากมีความสุขสบายคือทะเยอทะยานนะคนที่สาระแนกับชีวิตของคุณเขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ก็คือตอนนี้เขามีเคราะห์ร้ายสุขภาพไม่ดีป่วยหนักบางท่านบางรายต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อรักษาหรือไม่ก็เพื่อผ่าตัดหรืออาจจะต้องผ่าฟันถอนฟันฟันคุดอะไรอย่างเงี้ยป่ะหรือว่ามีการปวดหัวปวดตาปวดใจใจสั่นร่างกายไม่ค่อยเอื้ออำนวย ตอนนี้เขาก็ เป็นคนที่อับโชคซะด้วยสิ แล้วก็ เขาจะต้องไปปรึกษากับพวกทหารตำรวจพวกนักบินอาชีพเสี่ยงๆหรือไม่ก็ต้องไปพบหมอพบแพทย์ ก็ด้วยเรื่อง ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแหละปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ปัญหาที่มีอยู่ เพื่อที่จะได้ ทำให้ปัญหาเหล่านั้นมันคลี่คลายลงไป แล้วก็เขา ต้องเซฟตัวเองด้วย ถ้าไม่จำเป็นก็เขาจะไม่เดินทางไกล แล้วตอนนี้มองเหมือนว่าเขาต้อง save ตัวเองนะต้องสงบปากสงบคำ เขาอาจจะสูญเสียก็ได้นะบางท่านบางรายเนี่ยถึงขั้นเลิกแยกทางจากสิ่งอันเป็นที่รักหรือไม่ก็ ไม่จากเป็นก็จากตายอะค่ะมีการสูญเสียถูกหลอกให้เสียสูญเสียเงิน บางท่านบางรายสูญเสียญาติผู้ใหญ่เงินทอง เคราะห์ร้ายเคราะห์ซ้ำกรรมซัด พัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก มีความล้มเหลวผิดหวังทุกข์ทรมานอุปสรรคเยอะชีวิตเขาขมขื่นดูเหมือนว่าเขาจะมีการห่างๆกันบางท่านบางรายอาจจะต้องแยกเลิกทางจบ ปิดจ็อบเลิกกันไป ถ้ามีธุรกิจก็ถึงขั้นเจ๊งได้เลยนะ ถ้าเป็นหุ้นส่วนกันก็แตกคอกันหรือถ้าเป็นพวกวงศานินทาก็วงแตก ไม่ได้สนิทกันแบบเดิมแล้ว คนที่สาระแนกับชีวิตของคุณเขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ก็ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่มีศีลธรรมแล้วก็ทำสิ่งที่ดีๆอยู่บ้างเขาก็จะ มีสิ่งที่ดีๆตอบแทนในภายภาคหน้าแต่ตอนนี้ เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างจะต้องมีความขยันกระตือรือร้น คนที่สาระแนกับชีวิตของคุณเขาเป็นยังไงบ้างก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีอะไร รับตรงรับติปหรือไม่ก็อะไรพิเศษความสามารถพิเศษของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะแบบว่ามีใต้โต๊ะหรือไม่ก็มีเงินค่าตอบแทนผลงานเขาอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็การที่เขาแบบทำนู่นทำนี่ให้แล้วคนนู้นคนนี้เขาก็ หยิบยื่นให้อะไรอย่างนี้ตอนนี้มันก็เป็นอดีตไปแล้วไม่มีใครให้เขาแล้วเขาจะต้องพึ่งตัวเองอะคนที่เขาสาระแนกับชีวิตของคุณเขาเป็นยังไงโอ้ เดี๋ยวเขา จะเกิดปัญหาเกิดขึ้น เขาจะต้องหนีปัญหา เขามีปัญหากับคนที่เจ้าชู้ เขาอยากที่จะมีทางออกมีตัวเลือกเยอะๆอยากให้คนดูแล support ต้องระวังปัญหาเกิดขึ้นอาจจะเป็นการจับได้ก็ได้นะโป๊ะแตกอะไรเนี่ยผลไม่ดีตอบแทน คนที่สาระแนกับชีวิตของคุณเขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ก็คือเขาอะอยากมีอยากได้ สิ่งที่มันดีงามสวยงามอาจจะเป็นแก้วแหวนเงินทอง คือเพ้อฝันไปอยากได้นู่นนี่นั่น แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ไง แล้วก็เขาอะอยากที่จะมีบ้านสักหลังรถสักคันหรือไม่ก็ อยากมีอำนาจมีลูกน้องมีบริวารอยากไปเที่ยวต่างถิ่นแดนไกลบางท่านบางรายอาจจะอยากไปต่างประเทศก็ได้นะแต่ว่ามันเป็นความคิดของเขามันเป็นการที่แบบว่าสร้างวิมานในอากาศ คนที่สาระแนกับชีวิตของคุณเขาเป็นยังไงเขาก็ รอสิ่งที่เขาได้ทำลงไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าอาจจะเป็นพวกผลผลิตออกผลิดอกออกผลก็ได้นะ เขารอที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แล้วก็ เป็นพวก เงินปันผลอะไรอย่างงี้ก็ได้ คนที่สาระแนกับชีวิตของคุณเขาเป็นยังไง เขาก็ บางท่านบางรายเขามีความสำเร็จหรือไม่ก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เขาต้องคิดตัดสินใจบางท่านบางรายก็มีการเนี่ยจบจากเลิกแยกทางจากกันไปเขาก็ต้องเข้มแข็งอยู่ให้ได้ มีความชัดเจน คนที่สาระแนกับชีวิตของคุณเขาเป็นยังไงก็ เป็นแบบว่าทำอะไรได้อย่างนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว มันจะประกาศผลออกมาเลย เขาไม่มีความแน่นอนไม่มีความมั่นคงไม่มีความรักให้กับใครจริงจังเขารักตัวเองรักสนุก จะมีการแบบว่ายังไงเนี่ย มีการวนกลับมาเดี๋ยวคุณกับเขาจะได้มีการปะกันนะเจอหน้ากัน อาจจะได้มีการเคลียร์กันก็ได้ คนที่สาระแนกับชีวิตของคุณเขาเป็นยังไงบ้างเขาก็อาจจะพลัดถิ่นหรือว่าไปนู่นไปนี่ก็ได้ชีพจรลงเท้าหรือไม่ก็ มีอะไรที่เขาต้องไปทำอ่ะ แล้วก็จะต้องมีการ วนกลับมา เขาเจอสถานการณ์ที่กดดัน เจอเด็กดื้อหัวดื้อหัวรั้นหรือไม่เขาก็อาจจะเป็นคนที่มีทิฐิพูดจาไม่ค่อยดี บางท่านบางรายนี่เริ่มไปมีความรักความสัมพันธ์ เริ่มความรักใหม่จบแล้วก็เริ่มใหม่ได้ไม่ยี่หละ เขาต้องไปทำงาน ในถิ่นทุรกันดารหรือไม่ก็ไปในสถานที่ที่แบบว่าสมบุกสมบันก็ได้นะ บางท่านบางรายเขาก็ เริ่มต้นชีวิตใหม่ หาสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ดี หาที่เกาะใหม่ก็ได้ เพราะว่าเขาโดนพิษรัก ที่เจ็บปวดทิ่มแทงหัวใจ ถ้าก่อนหน้านี้เขาทำอะไรกับคุณไว้ เขาก็ได้รับผลกรรมแบบนั้นแล้วก็ตอนนี้เขาได้รับผลกรรมที่แบบว่าไปเจอรักสี่ห้าเศร้าเข้าไปเลยเลยเศร้าเลยนั่ง very sad เข้าไป เจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างที่บอกอะไปดีลกับคนที่เจ้าชู้มากรักหลายใจ มีการเลิกแยกทางจากกันไปต้องคิดตัดสินใจเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีคอยระแวงระวังกันตลอดเขาก็ไปเริ่มต้นชีวิตรักใหม่แล้วก็พอรักกันได้ไม่ยืดยาวหรอก มันก็จบลงด้วยการที่รักสี่ห้าเศร้านี่แหละ มันไม่ได้รักสามเศร้านะมันหลายๆเศร้าเลยอะ ทีนี้เราจะมาถามว่าแล้วเขารู้สึกกับเพื่อนๆของเรายังไงในตอนนี้เขารู้สึกยังไงเขารู้สึกอยากปรึกษาคุณอะแต่ว่า เขาก็ต้องไว้ลายนะ เขาอยากปรึกษาคุณนะ เขารู้สึกว่ายังไงรู้สึกว่า เขานี่ เมื่อเทียบกับคุณแล้วแบบมันแย่มากเลย เขาหิวใจ รู้สึกว่าคุณนี่นิ่งๆนะ ไม่ค่อยสนใจ หรือไม่ก็คุณมีกำแพงอะไรไหม หรือว่าเขานี่แหละ อ๋อ ตัวเขาเองอะ สถานการณ์ไม่ดี ความรักความสัมพันธ์ก็ไม่โอเค เจ็บต้องฮีลใจแต่ยังมีการสาระแนไง ก็ยังแบบคอยยื่นคอยยาวอะไรอย่างนี้ เขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ โอ้โห เขาชมคุณนะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ เก่ง เป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ดี แล้วก็ ดูเหมือนว่าคุณมีความสุขสมบูรณ์กับชีวิต รู้สึกว่าคุณก็มีเรื่องทุกข์เหมือนกันนะ อะไรทุกข์ใจ เขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกว่าคุณเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขาโดยตรงเลย <laughs> แล้วก็มันมีการสูญเสียผิดหวัง ผิดหวังอะไร รู้สึกว่าคุณยอมเสียสละอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้มาสิ่งที่ดีกว่า แล้วก็มีการบูชาอะไรไหม เขารู้สึกว่าคุณเจอสถานการณ์อะไรคุณก็นิ่งเงียบรอคอยอดทน แล้วก็อยู่นิ่งๆไม่ดิ้นรนนะ หรือไม่ก็มีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอ่ะ เขาบอกว่าคุณรอคอยได้ บางทีคุณก็ ไม่ได้สนใจอะไร รวมถึงเขาด้วย คุณก็ไม่สนใจเขา เขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่แข่งของเขา แล้วก็อยากเอาชนะคุณ เขาเป็นอะไรมากไหมเนี่ย <laughs> ทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์นะคะ ว่าแล้วจะเป็นยังไงกันต่อไปเนี่ย ชีวิตรักของคุณจะเป็นยังไง เขาบอกว่าคุณอ้อนวอนภาวนาขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ความรักที่ดีๆใช่ไหม ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่น่ารักสมควรได้รับความรักความสุขอยู่แล้ว แล้วก็คุณจะได้รับความรักความสุขโรแมนติกแบบเด็กๆสถานที่เคหสถานที่คุณอยู่ อาจจะเป็นที่ทำงานหรือว่า อะไรที่คุณอยู่อ่ะ มันมีคนไม่จริงใจนะ ไม่ต้องรีรอเลยเพื่อนๆ ชิ่งได้ชิ่งเลย บางท่านบางรายจะได้ไปเที่ยวไปพักผ่อน ไปฮันนีมูน ไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ ถ้าเกิดเราพบรักที่ดีนะ ก็พากันไปเที่ยวเทละโลกันไป ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ ว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้เพื่อนๆคะ ถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไป ถ้าเกิดรู้สึกว่าตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงจังเลย ก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเรา ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยเราขอร้องนะคะ กดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน เอาละค่ะการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าอยากให้คุณเนี่ยมีความกล้าที่จะทำในสิ่งที่คุณอยากประสบความสำเร็จเราต้องมีความกล้านะคะ รวบรวมความกล้าแล้วก็มุ่งไปสู่เป้าหมายของคุณได้เลย เอาละค่ะการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าหาหนทางแห่งความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือไม่ก็ความรักอะไรอย่างนี้นะโดยเฉพาะเรื่องการเงิน เป้าหมายของคุณคืออะไรลงมือปฏิบัติได้เลย ทีนี้จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าว้าวคุณได้รับความเมตตาการุณาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วจะสำเร็จค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่านี่ความสำเร็จผลสำเร็จบังเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็คุณจะมีชีวิตที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ความงดงามเจิดจรัสความวาววาวแล้วก็เพื่อนๆเป็นคนที่อัจฉริยะด้วย ชีวิตของคุณจะดีอะค่ะ ดีขึ้นเลย มีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์สว่างไสวมีความวาววาวในชีวิตด้วยนะ ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ทีนี้จะมาเสริมว่าจะมีพวกชาวไรธาตุอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย ก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะ จะมีราศีมังกร ราศีพฤศจิก ราศีเมถุน แล้วก็เมษธนูสิงห์ขอจบการทำนายของเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมขอย้ำนะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกัน ส่วนท่านใดที่ฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยไม่ชอบใจอะไรทิ้งไป เก็บแต่สิ่งที่ดีๆไปสำหรับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้โดยเฉพาะ FC ของเราขอให้มีแต่ความสุขสำเร็จสดใสรวยเฮงปังกันทุกท่านเลย ขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ